同学们你们好สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในบทที่ 9 นะคะ 乌鸦喝水นะคะ แต่วันนี้เราจะไปที่หนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ เราจะทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 59 60 62 แล้วก็ 64 นะคะ ตามรายละเอียดที่เราซื้อขึ้นหน้าจอให้นักเรียนดูนะคะ ถ้านักเรียนหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาแล้วนะคะ ให้นักเรียนดูตามเราซื้อได้เลยค่ะ มาดูที่หน้า 59 แล้วก็หน้าที่ 60 นะคะ หน้า 59 เนี่ยเราซื้อให้นักเรียนทำข้อ 2 ใหญ่นะคะ ให้นักเรียนทำข้อ 2 ใหญ่นะคะ เขาให้นักเรียนเขียนนะคะ เขียนคัดจีนนะคะ แล้วก็ระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ ระบายสีตรงช่องว่างๆนี้นะคะ ให้สวยงามนะคะ ในหน้าที่ 59 แล้วก็หน้าที่ 60 นะคะ ต่อมาหน้าที่ 62 นะคะ หน้าที่ 62นะคะข้อ 5 ใหญ่นะคะ เขาให้คำว่าชูหลายออกมาคำว่าหุยหลายกลับมาคำว่ากั้วหลายนะคะ มานะคะ เรามีตัวอย่างอยู่ในหนังสือแล้วนะคะ เรามีตัวอย่างในหนังสือแล้ว นักเรียนก็นำมาเติมให้สมบูรณ์นะคะ ประธานตามด้วยกริยานะคะ แล้วก็ตามด้วยชูหลาย หุยหลาย กั้วหลายนะคะ ก็ให้เรียนทำให้สมบูรณ์นะคะ ข้อ 2 เขาให้คำว่าจิ้น จุดๆหลายนะคะ หุยชี่นะคะ หุยชี่สร้างหลายขึ้นมานะคะ เข้ามากลับไปขึ้นมานะคะ ตัวอย่างอยู่ในประโยคหน้าประโยคของในหนังสือบทที่ 9 นะคะ หน้าต่อมานะคะ หน้า 64 นะคะ นักเรียนดูหน้าที่ 64 นิดนึงนะคะ ให้นักเรียนนะคะ หน้าที่ 64 ให้นักเรียนทำข้อ 2 แล้วก็ข้อ 3 ข้อ 2 เนี่ยเขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ เรียงประโยคให้สมบูรณ์นะคะ เรียงประโยคให้สมบูรณ์ นักเรียนก็เอาประโยคมาเรียงนะคะ แล้วก็เขียนเป็นตัวจีนลงมานะคะ มาดูข้อต่อมาข้อ 3 เขาให้นักเรียนดูรูปภาพนะคะ แล้วก็ทำประโยคนี้ให้สมบูรณ์ โดยใช้แค่ 3-5 ตัวหนังสือนะคะ นักเรียนดูข้อ 1 เสี่ยวเฉียงกำลังทำอะไรคะนะคะ เสี่ยวเฉียงกำลังวิ่งกลับบ้านนะคะ เสี่ยวเฉียงกำลังวิ่งกลับบ้าน ดังนั้นเนี่ยประโยคนี้ก็เลยต้องเติมไปว่าเสี่ยวเฉียงทำไมคะเผ่าหุยเจียชี่เลยนะคะ ประโยคนี้คือเผ่าหุยเจียชี่เลยนะคะ ประโยคที่ 2 นักเรียนดูรูปภาพก่อนนะคะนักเรียนดูรูปภาพก่อน สุนัขทำไมคะ กระหายน้ำนะคะ สุนัขเนี่ยกระหายน้ำ ดังนั้นเราใช้คำว่าภาษาจีนคำว่ากระหายน้ำเราเขียนว่าไงคะ โขเขอนะคะ เราก็ใส่คำว่าโขเขอลงไปนะคะคำศัพท์ในของเรานะคะคำศัพท์ของเรานะคะโขเขอเสร็จแล้วเนี่ยนะคะให้นักเรียนเมื่อทำเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปส่งนะคะถ่ายรูปส่งนะคะถ่ายรูปส่งสร้างอัลบั้มนะคะส่งทางไลน์ส่วนตัวของเราซื้อนะคะก็อย่าลืมตามงานค้างนะคะสำหรับวันนี้再见ค่ะ。